วันนี้เราจะมาทดสอบเสียงกันนะคะ ว่าเราร้องเพลงเพราะหรือเปล่า งั้นเรามาเริ่มกันร้องเพลงกันเลย วันนี้จะมาร้องเพลง อะไรดีอะ คงดีกว่านี้แล้วกันนะ ทุกคนมีอารมณ์ในบทเพลงด้วย ถ้าไม่มีมึงตายแน่ เปรต มาถึงก็ด่า คงดีกว่านี้ ถ้าฉันหายตายจากไป ทั้งๆ แบบนี้ หมดที่ไม่มีฉัน แค่คนเดียวก็ไม่เป็นไร คนเป็นหมื่นล้านจะมีใครที่ไหนเข้ามาสนใจ เพียงแค่ไม่มีฉันแค่คนเดียวให้ลบเลือนไป คนเป็นหมื่นล้านจะมีใครที่ไหนเข้ามาสนใจ ไม่มีผมได้เดินมาใจจะมาเป็นเหมือนใคร หากว่าโลกนี้เป็นได้ ฉันเองก็คงจะดี ที่เหลือจำไม่ได้แหละ จำได้แค่นี้ โอเค บ๊ายบาย